ข้อ 8 นะคะ นักเรียนดูตัวนี้ลูกข้อ 8 y เท่ากับ 1 ส่วน x บวก 2 ส่วน x กำลัง 2 บวก 1 ส่วน 3x กำลัง 3 ข้อนี้อันดับแรกจัดฟังก์ชันใหม่ โอเคนะคะ เราจะต้องพยายามทำให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง จะได้ดิฟง่าย ทีนี้ 1 ส่วน x ใช่ไหมคะ เราก็จะดันขึ้นไป กลายเป็นเลขยกกำลังจะกลายเป็นลบ 1 นั่นคือ x กำลังลบ 1 มีค่าเท่ากับ 1 ส่วน x นั่นเอง ต่อไปค่ะ 2 อยู่ข้างบนถูกไหม เอาตัวนี้ขึ้นไปเป็นคูณกับ x กำลังลบ 2 โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ มี 1 อยู่แล้วใช่ไหม1 คูณ 1 ส่วน 3 แยกออกต่างหาก ดันตัวนี้ขึ้นค่ะ ดันเฉพาะตัวนี้ขึ้น ก็คูณกับ x กำลังลบ 3 โอเคนะคะ จัดฟังก์ชันก่อน พอจัดฟังก์ชันเสร็จ เริ่มดิฟ ตบอะไรลงคะ เลขยกกำลังใช่ไหมคะลบ 1 เอามาไว้ข้างหน้าเป็นลบ 1 x แล้วเลขยกกำลังเป็นไงคะ ต้องลบ 1 ทำช้าๆนะคะ ต่อไปลบ 2ใช่ไหมคะ อยู่ข้างบน ตบลง ก็เป็นลบ 2 แล้วคูณกับอะไร 2x ใช่ไหมคะ 2x จากเลขยกกำลังข้างบนเป็นลบ 2 แล้วก็ลบ 1 ต่อไปลบ 3 ตบลงข้างหน้า โอเคนะ เป็นลบ 3 คูณ 1 ส่วน 3 ตามด้วย x ยกกำลังลบ 3 ลบ 1 เห็นไหมคะ เลขมันอาจจะมีติดลบเยอะแยะมากมาย นักเรียนค่อยๆทำลูก ก็ทำทีละสเต็ปต่อไปนะคะ y prime เท่ากับ ตัวนี้ลบ 1ใช่ไหมลูก ลบ 1ลบ 1คูณกับ x ก็ได้เป็นลบ x ทีนี้ลบ 1ลบ 1ลบ 1ก็ได้เป็นลบ 2โอเคนะ ทีนี้ไปดูตัวนี้ลบ 2คูณ2ลบ 2คูณ2ก็ได้เป็นลบ 4ถูกไหมคะลบ 4ก็จะกลายเป็น ทีนี้มันมีบวกใช่ไหมบวกด้วยลบ 4เราก็เขียนไปเลยเป็นลบ 4เลยลูกลบ 4x แล้วยกกำลังเท่าไหร่ลบ 2ลบ 1ได้ลบ 3บวก ตัวนี้ตัดกันเรียบร้อยได้ลบ 1ทีนี้บวกด้วยลบ 1ใช่ไหมเราก็แก้เป็นลบ 1ได้เลย แก้เป็นลบเลย ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นลบอะไรคะลบ x โอเคนะเป็นลบ x ยกกำลังลบ4โอเคนะ ทีนี้เวลาตอบ เนี่ยเลขยกกำลังมันติดลบเห็นไหมคะเวลาตอบเราต้องตอบให้เลขยกกำลังมันไม่ติดลบ ดังนั้น เราก็จะตอบเป็นไงคะเราก็จะ ดันตัวนี้ นี่เอาตัวนี้นะคะเราจะทำเลขยกกำลังเนี่ย ไปไว้ข้างล่างเพื่อไม่ให้มันติดลบเลขยกกำลังจะได้ไม่ต้องติดลบก็คือแต่ข้างบนยังมีลบอยู่นะเห็นไหมคะข้างบนมีลบอยู่นะคือยังเป็นลบ1อยู่ลบ1ส่วน เดี๋ยวนะ ดันตัวนี้ลงมา ดันตัวนี้ลงมาก็คือ x กำลัง2ทีนี้ลบเหลืออะไรคะ4ส่วน ดันตัวนี้ลงมาเอาเฉพาะตัวนี้ลงมาคือ x กำลัง3ต่อไป ลบ ก้อนนี้มันเป็น x กำลังลบ4เลยใช่ไหมดังนั้นเวลาดันลงมาจะต้องมีเลขอะไรอยู่ข้างบน1ด้วยลูก1ส่วน x กำลัง4นั่นเองข้อนี้ลูก3 2 1ต่อไปนะคะ y prime เท่ากับ ตัวนี้ลบ1ใช่ไหมลูกลบ1ลบ1คูณกับ x ก็ได้เป็น ลบ x ทีนี้ ลบ1ลบ1ลบ1ก็ได้เป็นลบ2โอเคนะทีนี้มาดูตัวนี้ลบ2คูณ2ลบ2คูณ2ก็ได้เป็นลบ4ถูกไหมคะ ลบ4ก็จะกลายเป็นทีนี้มันมีบวกใช่ไหมบวกด้วยลบ4เราก็เขียนไปเลยเป็นลบ4เลยลูกลบ 4x แล้วยกกำลังเท่าไหร่ลบ2ลบ1ได้ ลบ3บวก ตัวนี้ตัดกันเรียบร้อยได้ลบ1ทีนี้บวกด้วยลบ1ใช่ไหมเราก็แก้เป็นลบ1ได้เลย แก้เป็นลบได้เลยดังนั้นตัวนี้ก็เป็นลบอะไรคะลบ x โอเคนะเป็นลบ x ยกกำลังลบ4โอเคนะ ทีนี้เวลาตอบ เนี่ยเลขยกกำลังมันติดลบเห็นไหมคะเวลาตอบเราต้องตอบให้เลขยกกำลังมันไม่ติดลบ ดังนั้น เราก็จะตอบเป็นไงคะ เราก็จะดันตัวนี้ นี่เอาตัวนี้นะคะ เราจะทำเลขยกกำลังเนี่ย ไปไว้ข้างล่างเพื่อไม่ให้มันติดลบ เลขยกกำลังจะได้ไม่ต้องติดลบก็คือแต่ข้างบนยังมีลบอยู่นะ เห็นไหมคะ ข้างบนมีลบอยู่นะ คือยังเป็นลบ1อยู่ ลบ1ส่วน เดี๋ยวนะ ดันตัวนี้ลงมา ดันตัวนี้ลงมา ก็คือ x กำลัง2ทีนี้ลบเหลืออะไรคะ4ส่วน ดันตัวนี้ลงมาเอาเฉพาะตัวนี้ลงมา คือ x กำลัง3ต่อไป ลบ ก้อนนี้มันเป็น x กำลังลบ4เลยใช่ไหมดังนั้นเวลาดันลงมาจะต้องมีเลขอะไรอยู่ข้างบน1ด้วยลูก1ส่วน x กำลัง4นั่นเองข้อนี้ลูก ข้อที่9 y เท่ากับ 2x คูณกับ x กำลัง2บวก2ข้อนี้ทำยังไงดีนะคะสังเกตว่าฟังก์ชันมันยังไม่เป็นก้อนเป็นกลุ่มใช่ไหมดังนั้นข้อนี้เราจะเอา 2x จัดรูปฟังก์ชันมันใหม่ก่อนเอา 2x เข้าไปคูณลูก โอเคนะคะ เราจะเอา 2x เข้าไปคูณตัวนี้กับเข้าไปคูณตัวนี้ เปลี่ยนฟังก์ชันใหม่นะ ดังนั้นฟังก์ชันของเราก็จะเป็น y เท่ากับ2x คูณ x กำลัง2ได้ 2x กำลัง3บวก 2x คูณกับ2ได้ 4x ดังนั้นดิฟค่ะ หลักการเหมือนเดิมตบ3ลงมาไว้ข้างหน้า กลายเป็น3คูณกับ 2x จากเลข3ลดลงเหลือ2ฝั่งนี้ดิฟ 4x ได้4ต่อไป3คูณ2ได้ 6x กำลัง2บวก4ข้อที่9จัดรูปฟังก์ชันใหม่ก่อนนะคะนักเรียนก็ดิฟธรรมดาแค่นี้โอเคนะคะ ข้อที่10นักเรียนดูนะข้อที่10มันคืออะไร มันคือฟังก์ชัน f x คูณกับ g x โอเคไหมจำได้ไหมดังนั้นดิฟทำยังไงลูกสูตรคืออะไร หน้า ดิฟหลัง บวก หลัง ดิฟหน้า นะคะ อันนี้คือผลคูณถ้าฟังก์ชันคูณกัน นี่คือสูตรนะคะ นักเรียนจำให้ได้นะ โอเคนะ ดังนั้นเราจะมาทำเลย โอเค เริ่ม นะคะ ดิฟได้เลย ตัวไหนคือหน้า ตัวนี้คือก้อนหน้าลูก อันนี้คือหน้า อันไหนคือหลัง อันนี้คือหลัง โอเคนะคะ ย้ายลงมาข้างล่างนิดนึง ต่อไปก็เป็นค่ะ หน้าดิฟหลัง หน้าก็คือ x กำลังสอง ลบ 2x บวก 1 ทีนี้ดิฟหลังนะ ลอกหลังลงมาค่ะ x กำลัง3บวก 6 ดิฟ อย่างเงี้ยค่ะ ทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน หน้าดิฟหลังบวก หลังก็คือ x กำลัง3บวก 6 นักเรียนสังเกตว่ามันยังเป็นหลังฮะ นั่นเราก็ลอกหลังมา ทีนี้มันเป็นหน้าเราก็ลอกหน้ามา เรายังไม่มีการดิฟ นักเรียนก็ไม่ต้องดิฟเลยนะคะ ทำตามสูตรหน้าดิฟ หน้าคูณกับหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า โอเคนะ เหลืออะไรคะ เหลืออันนี้ได้หลังแล้ว นี่มาดิฟหน้า เป็น x กำลังสองลบ 2x บวก 1 ดิฟหน้า โอเคนะ ทีนี้ เราจะมาเริ่มการดิฟ ข้างหน้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยเห็นไหมคะเนี่ย นักเรียนลอกลงมาเลยค่ะ x กำลังสองลบ 2x บวก 1 ต่อไปเริ่มดิฟถูกไหมดิฟ x กำลัง3ได้ 3x กำลังสองดิฟ6ได้ 0 ก้อนนี้ หลังเฉยๆลอกลงมาเหมือนเดิมเป็น x กำลัง3บวก 6 ต่อไป ดิฟค่ะ เริ่มดิฟ x กำลังสองได้ 2x ดิฟ 2x ดิฟลบ 2x ได้ลบ2ดิฟ1ได้ 0 โอเค สรุป เหลืออะไร x กำลังสองลบ 2x บวก 1 ตัวนี้ก็จะเหลือแค่ 3x กำลังสองโอเคนะคะ บวก x กำลัง3บวก 6 ตามด้วย 2x ลบ 2 ข้อ 10 ก็ตอบแค่นี้ค่ะ ข้อ 11 นักเรียนดูนะ y เท่ากับ 3x ลบ x กำลัง3คูณกับ3คูณรูท x บวก1ส่วน x ใช่ไหม ดังนั้นเราก็ทำไงดี ปรับก่อนเนาะ ปรับฟังก์ชันใหม่นิดนึง ทีนี้ปรับเป็นอะไร ตัวนี้เป็นเหมือนเดิม 3x ลบ x กำลัง3มาดูตัวนี้นะคะ อันนี้คือ3คูณกับรูท x ใช่ไหม เราก็เปลี่ยน root x เป็นอะไรคะ เป็น x ยกกำลัง1ส่วน2แล้วเป็นไงทีนี้1ส่วน x เราก็ดันขึ้นไปกลายเป็น x กำลังลบ1พยายามทำให้อยู่ในรูปของ x กำลัง n ลูกเราจะได้ดิฟง่าย ดังนั้นข้อนี้ก็อยู่ในเกี่ยวกับอะไรคะ fx คูณกับ gx ยังใช้สูตรอะไรอยู่แบบข้อ 10 เลย หน้าดิฟหลังค่อยเขียนนะ หน้า ดิฟหลัง หลังนะคะ ใส่ดิฟลงไป หน้าดิฟหลัง บวกหลัง ลอกลงมา บวกหลัง ดิฟหน้า เนี่ยดิฟหน้า โอเค มาเริ่มทำ เราลงมาเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าไม่ได้เกิดการดิฟตัวนี้ เริ่มดิฟแล้วนะ เริ่มดิฟแล้วนะอ้าวใจเย็น ตบอะไรลง ตบ1ส่วน2ลง1ส่วน2ลงข้างหน้าแล้ว1ส่วน2คูณกับ3ได้เท่าไหร่ ได้ไหมเขียนละเอียดก็ได้1ส่วน2คูณกับ 3x แล้วเลขยกกำลังต้องลบ1โอเคนะ อันนี้ของก้อนนี้นะ ดิฟตัวถัดไป ตบลบ1ลงมาไว้ข้างหน้า บังเอิญว่ามันมีบวกใช่ไหมมันมีบวกตรงนี้ลบ1เราก็ใส่เลยว่าเป็นลบ x เลย เลขชี้กำลังลบ1ก็ต้องลบ1อีกครั้งหนึ่งโอเคนะ บวก อันนี้ยังไม่ได้ดิฟใช่ไหมไม่มีดิฟใช่ไหมลอกลงมาค่ะ เป็น 3x กำลัง1ส่วน2บวก x กำลังลบ1เริ่มกระบวนการดิฟก้อนนี้ ดิฟ 3x ได้ 3 ดิฟ x กำลัง3ได้ 3x กำลัง2 3x กำลัง2โอเค มา ค่อยๆทำลูก 3x ลบ x กำลัง3ตัวนี้นะ ตัวนี้คูณกันได้เท่าไหร่ ได้3ส่วน2 3ส่วน2 x ทีนี้1ส่วน2ลบ1เนี่ย1ส่วน2ลบ1ได้เท่าไหร่คะ ได้ลบ1ส่วน2ลบ x ลบ1กับลบ1ได้ลบ2โอเคนะ บวก ก็หลัง ลอกลงมาอย่างเดียวเลยค่ะ3คูณ x กำลัง1ส่วน2บวก x กำลังลบ1แล้วก็คูณกับ3ลบ 3x กำลัง2 โอเคไหม ตอบให้สวยอีกไหมพอยัง ตอบอีกให้สวยอีก เป็น 3x ลบ x กำลัง3เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้ใช่ไหมมันติดลบเนี่ย เลขตัวนี้เลขยกกำลังติดลบ ทีนี้เราก็จะทำเป็น 3 ส่วน ข้างล่างก็จะเป็น 2x กำลัง1ส่วน2โอเคนะเพราะว่าตัวนี้เลขยกกำลังติดลบลูกเลยดันไว้ข้างล่างอันนี้ตอบแบบให้สวยเลย ลบ ตัวนี้ก้อนนี้เป็น x กำลังลบ2ก็เลยดันเป็นข้างล่างเป็น1ส่วน x กำลัง2โอเคนะ ส่วนก้อนหลังเหมือนเดิม ก็ลอกมาเหมือนเดิมโอ้ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมเพราะตัวนี้เป็นยังไงคะ ส่วนก้อนหลัง ตัวนี้เป็นติดลบไงจัดใหม่ให้สวยเป็น1ส่วน x แล้วก็คูณกับ3ลบด้วย3คูณ x กำลัง2ข้อ11ค่ะ ข้อ12 y เท่ากับ x บวก x กำลัง2ลบ 4x กำลัง3ส่วน x กำลัง2ข้อนี้ทำยังไงเอ่ย จะจัดฟังก์ชันรูปร่างหน้าตายังไงคะ ดังนั้นข้อนี้จัดฟังก์ชันใหม่ก่อนก็คือเอา x กำลัง2ไปหารทุกพจน์เลยค่ะ ซอยย่อยอย่างนี้เลยลูกเป็น x กำลัง2บวก พจน์นี้ใช่ไหมคะเนี่ยมันจะมีอยู่3พจน์โอเคนะก็เป็นบวกด้วย x กำลัง2ส่วน ด้วย x กำลัง2ลบ 4x กำลัง3ส่วนด้วย x กำลัง2ดังนั้นตัวนี้เกิดการตัดใช่ไหมโอเคข้างบนเหลือเลขอะไร x เดียวเหลือ1ข้างล่าง ก็เหลือ x โอเคนะบวกต่อไปตัวนี้พจน์ที่2 x กำลัง2ตัดกันหมดเลยเหลือ1ต่อไป ฝั่งนี้ข้างบนมี3ตัวข้างล่างมี2ตัดเหลืออะไรคะ ข้างบนก็จะเหลือ x ตัวเดียวโอเคไหม เป็นไงฟังก์ชัน ได้ยัง ดันขึ้นไปอีกนิดนึงจัดฟังก์ชันใหม่ก่อนเป็นเห็นไหมคะ x ดันขึ้นไปเป็น x กำลังลบ1บวก1ลบ 4x นักเรียนค่อยดิฟค่ะโอเคนะดิฟ ตบลงเลขตัวนี้ตบลงข้างล่างข้างหน้าเป็น ลบ1 X จากลบ1ลบ1อีกทีหนึ่งนะคะ บวก1 diff 1ได้0 diff ลบ 4x ได้ลบ4ดังนั้นตัวนี้เป็น ดูนะคะ ข้างหน้าก็เป็นลบถูกไหม ข้างหน้าเป็นติดลบนะลบ1นะลบ1คูณ x เอาออกเลยนะเป็นลบ x แล้วยกกำลังเท่าไหร่ลบ2บวก0ก็ลบ4เขียนใหม่ตอบไม่สวยงาม ตอบไม่สวยงามเพราะว่าตัวนี้มันเลขยกกำลังติดลบ ดังนั้นตอบเป็นอะไรคะ อย่าลืมมีอะไรด้วยลบข้างหน้าด้วยลบ1ส่วน x กำลัง2ลบ4โอเคนะคะอันนี้คือข้อ12ค่ะ ข้อ13 y เท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x เห็นไหมคะส่วนด้วย 4x กำลัง2บวก 5x ลบ6มันคืออะไรลูกมันคือฟังก์ชัน f(x) หารด้วยฟังก์ชัน gx โอเคไหม การหารเป็นไงลูกสูตรว่าไงจำได้ไหม ใช้ ล่างดิฟบน ลบ บน ดิฟ ล่าง ส่วน ล่างกำลังสอง โอเคนะคะเราลิงคือล่างนะคะทีนี้ใช้คำว่าล่างดิฟบนลอกล่างมาล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างส่วนด้วยล่างกำลังสองนี่คือผลหารของดิฟโอเคนะคะดังนั้นเวลาเราทำเราจะใช้สูตรนี้เริ่มค่ะ ล่างของเราคือ 4x กำลังสองบวก 5x ลบ6เรียกว่าล่างดิฟบนบนของเราคือ x กำลัง3ลบ 3x ใส่ไว้ก่อนยังไม่ดิฟ ล่างดิฟบนลบบนบนคือ x กำลัง3ลบ 3x แล้วคูณกับ ดิฟข้างล่าง 4x กำลัง2บวก 5x ลบ6แล้วก็ดิฟล่างอย่างนี้ค่ะลูก ส่วน ล่างกำลังสองก็คือจับตัวนี้เลยยกกำลังสอง 4x กำลังสองบวก 5x บวก เอาใหม่นะ3 2 1ส่วนด้วยล่างกำลังสองก็คือ 4x กำลังสองบวก 5x ลบ6แล้วยกกำลังสอง โอเคนะ อันนี้เริ่มดิฟไปยังเราเริ่มดิฟแล้วก็ใส่ดิฟโอเคนะคะไม่ใช่จับฟังก์ชัน ดิฟ ต่อไป diff นะ ตัวนี้เห็นไหมคะ ยังไม่มีเครื่องหมาย diff เราก็ลอกลงมาเลยลูก ลอกเป็น 4x กำลัง2บวก 5x ลบ6เริ่ม diff แล้ว เริ่ม diff ตัวนี้ ตบตัวนี้ลง x กำลัง3เป็น 3x กำลัง2ลบ3ค่ะ โอเคนะ ลบก้อนนี้ทั้งก้อนเลยลอกลงมาเป็น x กำลัง3ลบ 3x ถัดไปเป็นไงคะ diff ตัวนี้ 4x กำลัง2ตอบเป็น 8x diff 5x ได้5 diff 6ได้0โอเคไหมคะ ส่วนด้วยข้างล่าง 4x กำลัง2บวก 5x ลบ6กำลัง2ค่ะ โอเคไหมเขียนให้สวยงามสุดท้าย ถ้าเลขมันเยอะนักเรียนไม่ต้องคูณเข้าเลยลูก ก็ตอบค้างไว้อย่างนี้เลย เป็น 4x กำลัง2บวก 5x ลบ6คูณด้วย 3x กำลัง2ลบ3ฝั่งนี้ ลบด้วย x กำลัง3ลบ 3x ก็จะเหลือ 8x บวก5โอเคนะ ส่วนข้างล่าง 4x กำลัง2บวก 5x ลบ6ทั้งหมดกำลัง2ตอบข้อนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยข้อ 13 ข้อ 14 นะคะลูก y เท่ากับ x คูณด้วย root x บวก x กำลัง2ส่วน x ลบ1โอเคนะ จัดฟังก์ชันใหม่ก่อน y เท่ากับ x คูณ root x ก็คือ x คูณกับ x ยกกำลัง1ส่วน2บวก x กำลัง2ลูก ส่วนด้วย x ลบ1ดูดีนะ อันนี้ยกกำลังอะไร ยกกำลัง1ใช่ไหมคะ a กำลัง m คูณ a กำลัง n ถ้าฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังเอามาบวกกัน ดังนั้นอันนี้ x กับ x ฐานเหมือนกันใช่ไหม ยุบเหลือ x เดียวแล้วเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเนี่ยปรับฟังก์ชันก่อน โอเคนะคะ เป็น x กำลังสองเนาะส่วน x ลบ1 1บวก1ส่วน2 1บวก1ส่วน2 2คูณ1ได้2 2บวก1เป็น3กลายเป็น x กำลัง3ส่วน2บวก x กำลัง2ส่วน x ลบ1โอเคไหมอันนี้คือ y หมดหรือยังจัดดีแล้วเนาะโอเคนะ ต่อไป จะเริ่มดิฟถูกไหม ทีนี้มันเป็นไงลูก มันคืออะไร มันคือฟังก์ชันหารกันใช่ไหม สูตรว่ายังไง ฟังก์ชันหารกัน ถ้าหารกันคือ ล่าง ดิฟบน อันนี้บนนะ ล่าง ดิฟบน ลบบน แล้วก็คูณกับดิฟล่าง ส่วน ล่างยกกำลังสองก็คือ x ลบ1กำลังสองโอเค ดิฟเลยค่ะ ตัวนี้ลอกมาเหมือนเดิมเป็น x ลบ1เริ่มดิฟนะ เริ่มดิฟ3ส่วน2ใช่ไหม3ส่วน2ตบลงมาไว้ข้างหน้า กลายเป็น ช้าๆนะเป็น3ส่วน2 3ส่วน2แล้วคูณกับ x แล้วยกกำลัง3ส่วน2แล้วลบกับ1นะเวลาดิฟบวก อันนี้ของก้อนนี้นะก้อนนี้ บวกกับ ดิฟ x กำลังสองได้เท่าไหร่ ตบ2ลงดิฟ x กำลังสองได้ 2x โอเคนะคะ ต่อไป ลบ ตัวเนี้ยไม่ได้ดิฟลอกมาเหมือนเดิมเป็น x ยกกำลัง3ส่วน2บวก x กำลัง2ดิฟ x เนี่ยในวงเล็บ x ลบ1ดิฟ x ได้1ถูกไหมดิฟลบ1ได้0ดังนั้นดิฟ x ได้1เลยนะ1ลบ0ส่วน ด้วยข้างล่างยกกำลังสอง ก็เป็นเท่าไหร่ หน้ากำลังสอง ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง โอเคนะคะกระจายออกไปใส่สูตรไปเลย อ่ะทีนี้มาดู ต่อไป ข้างหน้าเหมือนเดิมใช่ไหม x ลบ1ค่อยๆทำลูก กลุ่มข้างในเหลืออะไรเนี่ย3ส่วน2 x มาดูตัวนี้มาดูตัวนี้3ส่วน2ลบ1ได้เท่าไหร่ ต่อไปมาดูตัวนี้เลขยกกำลัง3ส่วน2ลบ1 ได้อะไร เป็นทดนะ3ส่วน2ก็ลบกับ2ส่วน2โอเคไหมได้เท่าไหร่คะ ได้1ส่วน2นั่นเอง ดังนั้นตัวนี้ก็ได้เป็น1ส่วน2บวก 2x โอเค ข้างหลังก็ไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้นะ1ลบ0ก็ได้1 1คูณก้อนนี้ก็ได้ก้อนนี้ไปเลย โอเค กลายเป็นลบกับ x ยกกำลัง3ส่วน2บวก x กำลัง2ส่วน x กำลัง2ลบ 2x บวก1โอเคค่ะ ข้อนี้ตอบประมาณนี้ลูก ใครจะจัดรูปต่ออีกก็ได้นะ เสร็จแล้วค่ะ ข้อ14